พะยะค่ะ
เอาละในเมื่อมังลายได้รับแต่งตั้งยศใหม่ๆยังไม่สร้างเรือนประธานก็คงจะยังไม่เสร็จเช่นนั้นให้ไปพักบ้านธนาก่อนก็แล้วกัน
เจ้าพี่
อะไรอ่ะ
จะดีเหรอเพคะ
ทำไมอ่ะ
ก็เรือนประธานยังไม่สร้างก็ยังไม่เสร็จ
สุมามาลากลับบ้าน
ก็ถูกแล้ว
ตายแล้ว
ลืมเลย
ไปใกล้ๆกล้องไปใกล้กล้องไปใกล้กล้องเนี่ยเล่นกล้องเงี้ย
ตายแล้ว
เออ กล้อง
ตัวไหนวะ
ไอ้ใหญ่ไปกล้องเปล่า
กล้องนี้กล้องนี้
กล้องนี้
หายเล่นผิดกล้องซะ
กล้องนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูขอตบคนถ่ายกล้องเลยไหมชี้กูเวียนหัวเหลือเกิน
กล้องนี้
กล้องไปกล้องไปกล้อง
เออ
กล้องขวากล้องขวา
ตายแล้ว
นี่
ตาย
ตาย
นี่พระองค์ท่านดำรัสอะไรออกมา
อืม
ไอ้มังลายมันอยู่ตอนหน้าพระพัก
นะ
เห็นองค์หญิงสรัสวดี
เออ
มันทำตาเล็กตาน้อยและนี่สั่งไปอยู่ที่บ้านฉันแล้วไปเจอลูกสาวฉันสุมามันอย่างนี้แล้วจะทำยังไงโอ้ยอย่างนี้ตาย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 
ตาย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 ถ้ายี่สิบเจ็ดคืนตายแน่ตาย
ตายแล้ว
กล้องนู้น
ตฮะ ตาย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 
หลงกล้องหมด
ถ้าอย่างนี้เราก็เราลืมสนิทไปเลยสุมามานอยู่บ้านธนาถ้าเกิด ไอ้มังลายมันเห็นสุมามานหลงรักเข้าขนาดน้องสาวมันยังทำตาหวานขนาดนี้ไปเจอสุมามานจะหวานขนาดไหนตาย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 
เก็บตูดไว้ตดเถอะเจ้า ที่ไอ้ตัวนี้
แย่แล้ว
แย่แล้ว
พระองค์ท่านให้ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ให้อยู่ให้ไปอยู่บ้านของท่านน้ามหารามินและบ้านท่านน้าเนี่ยเขามีลูกสาวให้นามว่า สุมามานถ้าหากว่าสุมามานคนสวยไปเจอกับไอ้มังลายคนหล่อแล้วถ้าหากว่าเขาชอบกัน
ใช่ ใช่
แล้วเราเราจะไปรักใครถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องตาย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 เฮ้ย
ไปกลับไปซะไปมึงเชื่อกูเถอะ
ตายแล้วเจ้าพี่เนี่ยนะจริงๆเลยไม่ถามสักคำสุมามาลากลับบ้านแล้วถ้าหากว่าบางรายไปเจอกับสุมามาน ลองมา
ทำอะไรเนี่ยไอ้ก๊อฟ
มองไม่เห็นเจอร่องมรสุม
ถ้าไปเจอกับสุมามาน ฉันสุนัตวดีจะต้องกินแห้วแน่ๆเลยตายแล้วตายตาย
ตายตายตายผัดหลังไม่ทั่วนะมึงวันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ด่างเป็นงูเหลือมเลยขอบพระคุณคุณแม่นะครับจากชลบุรี ใช่ปะให้คนที่ขี่จักรยานไปฝากเงินป่ะ
ขอบคุณน้องอ้อครับผม
อ๋อขอบพระคุณพี่ออนะครับ ยังอยู่ไหมแม่คนนั้นยังอยู่
เอ่อ
ว่าอย่างไรธนะ
ไหม
ก็เป็นคำสั่งของพระองค์ท่านหม่อมฉันคงจะขัดไม่ได้พะยะค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะให้ทหารรีบสร้างเรือประธานให้เสร็จไวๆ
ก็ โดยยามนี้ก็
งั้นผมฉันทูลลาเลยพะยะค่ะไปบ้านท่านน้ำมหารามิน
ใช่ใช่ใช่
ทรงพักผ่อนตาม เอ่อพระราชอัธยาศัยพะยะค่ะ
ยังไงธนาดูแลให้เรียบร้อยอยู่นะอย่าให้เกิดเรื่องอะไรขึ้น
พระเจ้าค่ะ
ท่านนะ
อะไร
ท่านนาให้มังลายเนี่ยไปบ้านไปพักอยู่บ้านท่านนาได้ยังไงเล่า
ไอ้ทะเลทราย เจ้าเขาสั่ง กูไม่ได้สั่งจะบ้าหรือไง
ท่านนาก็รู้ว่าผมเนี่ยชอบลูกสาวของท่านนาเนี่ย
มึงทำตัวดีๆสักวันหนึ่งลูกสาวกูอาจจะรักมึงก็ได้ปะโท อ้าวเฮ้ยไอ้ไอ้มังเลยมึงรู้จักบ้านกูเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนปะโท